สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ยายดวงก็สิมาพาพี่น้องมาผัดวุ้นเส้นเนาะจ้ะ ผัดวุ้นเส้นเฮ็ดบ่คือบ้านเพิ่นเด้อบ่คือหมู่เอากระเทียมลงไปนิดหนึ่งใส่กระทะตั้งไว้แล้วจ้ะเตรียมเปิดกระทะไว้แล้วเนาะจ้ะแล้วก็ก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะค่ะแค่นี้เพราะว่าผัดนิดเดียวเพื่อนๆค่ะก็สิเตรียมจ้ะเตรียมผัดวุ้นเส้นเนาะจ้ะเนาะมีอะไรเราก็ทำไปแบบนั้นล่ะมีหยังเราก็เฮ็ดไปใส่พอเป็นสีสันแครอทหัวผักกาดโคราบีเนาะจ้ะบ่ฮู้พี่น้องฮู้บ่นะวุ้นเส้นที่เตรียมเนาะจ้ะอันนี้ก็น้ำซอสที่เตรียมไว้นะจ้ะซีอิ๊วดำเอ่อน้ำมันหอยน้ำตาลเกลือเนาะจ้ะแล้วก็น้ำส้ม อันนี้นะจ๊ะน้ำส้มเอ่อพอใส่อัน apple cider แทนเนาะจ้ะแล้วแม็กกี้ใส่นิดหนึ่งเนาะจ้ะโอเคสิมาเตรียมกันผัดเลยจ้ะเพื่อนๆแล้วก็โอ้ลืมลืมไข่จ้ะสี่แล้วลืมไข่ใส่ไข่น้ำจ้ะมาเตรียมการผัดเลยนะคะ ใส่ไข่ลงไปแล้วเด้อเพื่อนใส่ไข่ลงไปนะคะใส่ไข่ลงไปแล้วก็เอาเข้าไปไว้อีกมุมๆจ้ะใส่วุ้นเส้นแล้วก็ผักลงไป อันนี้คือว่าแทนเอ่อคะน้าเนาะจ้ะแล้วไข่นี่นะจ๊ะก็ผัดไปนิดนึงผ่อนไฟลงนิดนึงเนาะจ้ะเมื่อกี้ไฟแห้งจ้ะต้องเราต้องไฟแห้งเพราะว่าเจียวกระเทียมเนาะจ้ะเนาะผัดไปนิดนึงเนาะจ้ะเพื่อนๆโอ้เมื่อกี้เนี่ยยายดวงลืมบอกมีพริกนำจ้ะใส่พริกไปนำพริกแห้งนิดนึงถ้าไผมักเผ็ดเผ็ดเผ็ดรสเผ็ดเผ็ดแน่เนาะจ้ะเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆหวานๆเนาะจ้ะก็ใส่พริกไปนำก็แล้วแต่ผู้ใดสิมักเนาะจ้ะผู้ใดสิเฮ็ดตามเอ่อเอ่อสไตล์ไผสไตล์มันเนาะจ้ะแล้วก็น้ำซอสที่เราปรุงไว้ก็เทลงไปเลยนะคะเพื่อนๆเทลงไปเลยน้ำซอสคือกันไผๆอยากใส่แบบใดก็ได้ แต่ว่ายายดวงบ่ใส่ชูรสจ้ะใส่ชูรสก็แซ่บคือกันมันชิมแล้วจ้ะเดี๋ยวขอมาดูกันเด้อพี่น้องมาดู มาเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนี่สีสัน สีสันน่ากินจ้ะเพื่อนๆเร่งไฟขึ้นจักหน่อยแล้วอีกจักนาทีหนึ่งเราก็พร้อมเสิร์ฟเลยเนาะจ้ะ จากนั้นกับผักที่เราเก็บมาจากสวนนะจ๊ะเมื่อกี้ไปเก็บผักจากสวนก็เอาลงไปเลยจ้ะ เอาลงไปเลย แล้วก็ คนจักหน่อยได้ นิดเดียวอย่างละนิดอย่างละหน่อยเราก็ได้ซ้ำบักใหญ่เด้พี่น้อง น่ากินไหมคะ นี่แหละจ้ะผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ใส่ผักเยอะๆ เหมือนเดิมคนชอบกินผักเนาะเพื่อนๆ เสร็จแล้วจ้า ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม บ๊ายบายเพื่อนๆ